มารู้จักกับดีบูนก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
เราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ ค่ะ
ราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มัน
ค่ะ
เป็นปวดเข่านะครับ
เทียบคุณค่าไม่ได้
ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะก็ค่ะ
ครับสุดคุ้มเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
มาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม
ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูนก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
เราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 อืม โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่ออุทัยบุญเศรษฐ์ครับ
พี่อุทัยเนาะ เป็นคน
ครับเพน
อ่าจังหวัดอะไรคะ
นครราชสีมา
นครราชสีมา แต่ว่ามาเปิดอู่ที่
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
อ่าลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีอาชีพอะไรคะ
อาชีพทำร้านปลายยาง
ทำร้านปะยางเนาะอ่า
ครับ
ไม่ทราบว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ พี่อุทัยมีอาการ อ่า ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
เมื่อก่อนเห็นบอกว่า เอ่อ เดินขึ้นบันไดสูงๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
จะไปห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
ต้องขี่จักรยานไป
อ๋อ ค่ะ คือเดินไม่ได้ ปวดมาก
เออ ครับต้องขี่จักรยานไปเพราะว่าห้องน้ำอยู่ไกลทีนี้จักรยานมันล้ม
ค่ะ ค่ะ
หนักครั้งครั้ง อยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ยกจักรยานก็จะไม่ขึ้นเพราะว่าขาไม่มีแรง เออ
อ๋อ ค่ะ
ครับพอขาไม่มีแรงคนเราก็ไม่มีกำลังแล้วกำลังแต่ช่วงแขนมันมีอยู่แต่ว่าขามันไปไม่ได้มันก็ทำงานลำบากเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะพิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุญไปแล้ว
<laughs>
ดีบุญผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้
ไม่ปวด
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ปวด ครับ
ก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินขึ้นเขาคิชกูฏด้วย
อืมเออคิดจะกูดปีหน้า
โอ้โห เรียกได้ว่า
<laughs> คือคือ ยาผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ตอบโจทย์ได้ทุกทุกอย่างในประเภทข้อนะ
โอ้โหค่ะ
เออประเภทข้อเรื่องข้อเรื่อง เข่าอะไรเนี่ยผมเคยทานมาหลายขนาดไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีก็ดีอยู่แต่ว่าไม่เร็ว
ค่ะ
ไม่ทันใจคือตัวนี้มันทันใจได้เลย
ค่ะ อ่า วันนี้นะคะพี่อุทัยก็มา
<laughs> ครับ
confirm นะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ
อ่า
ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการปวดอย่างเห็นได้ชัดมากๆถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนพี่อุทัยให้เท่าไหร่คะ
อ่า อ่า ครับ เอาสักสิบห้าไปเลยเนาะ
โอ้โห มีสิบให้สิบห้านะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ผลลัพธ์นี้เนาะ
ครับผมอ่าดีใจมาก
ที่ได้มาเจอตัวนี้อะค่ะ
มาเจอตัวนี้
ก็
คิดว่า ตัวนี้แหละที่จะ พาร่างกายเราไปไหนมาไหนได้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
อืม ก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเนาะ
ครับปกติเมื่อก่อนเคยคิดอยู่ว่าเอออะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
ค่ะ
เมื่อเราไปไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
อื มค่ะ
จะเป็นภาพลวงตาอย่างเดียวที่เราทำได้มา
ค่ะ
เรามีอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เมื่อแข็งขาเราดีกำลังเราดีของเรากลับคืนมาครับผม
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระบุรีนะ เอาคุณลุงเดี๋ยวอ่ามองกล้องด้วยนะคะค่ะ
อ่าครับครับสระบุรีเนี่ยครับ
อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองอ๋อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะวันนี้วันนี้นะคะ
ครับ
คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
ค่ะ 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 อ๋อ ก็คือ
ประมาณสองเดือน
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
YouTube เนาะ ก็เห็นบุ๊กออกเอ่อก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนเอ่อลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดี แล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ
เดือนหนึ่ง
ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซอง
ครับสอง
พอทานครบห้าซองหนึ่งกล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะ คุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โห คุณลุงนะคะ
ครับ
ตัวคุณลุงเองก็บอกว่ามีความมั่นใจมาก ทานเองเห็นผลจริงนะคะ แล้วก็ถ้ามีคะแนนให้ร้อยก็ยังให้ให้คะแนนเต็มเลย
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับการว่าจ้างมานะครับ
ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาคือไม่มีว่าจ้างแน่นอน เอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
น่ารัก อ๋อแสบร้อนหน่อยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ อ่าแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา เออสลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นตื่น
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะค่ะ
เออพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่านะก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อเป็นมานานมากแล้วคุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ไปค่ะไป
ไปทำอะไรบ้างคะ
ไปที่โรงพยาบาลไปคลินิกหมอแล้วหมอไปสามสี่รอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่าลองผ่าดูไหม
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วคุณแม่ว่าไงคะตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย
ผ่า ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอให้หนูให้หนูหากินยาอีกก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงินสามสี่หมื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริงๆหลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่ป้าน่ะไม่มีเงิน
ค่ะ
อ่าไม่มีเงินก็เลยบอกว่าหมอให้ขอยาไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่งั้นหนูก็จะรักษาพื้นบ้านไป
ค่ะ
เอออบสมุนไพรนวดแผนโบราณทุกอย่างเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆปีนั้นปีนี้
ค่ะ
แต่พอมาปีนี้ทั้งขับรถทั้งทุกอย่างพอเรามาค้าขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดนวด
ค่ะ
หยุดเป็นหมอนวดหยุดหยุดไปนวดอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มาเป็นมาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็เลยว่าโอ้
ก็คือคุณหมอให้ผ่าแต่ไม่ตัดสินใจผ่าเพราะว่าด้วยราคามันมันสูงไปใช่แล้วก็คือเห็นคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดแบบเราผ่าแล้วเราต้องพักฟื้นนานเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่อยากเป็นภาระลูกหลานใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ ไม่ราคามันสูง ใช่ ใช่ใช่
ค่ะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ผ่าแล้วหลังจากที่คุณแม่แล้วคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ยังไงคะ
อ่า ค่ะ ก็เห็นในใน เฟซบุ๊กของ
ใน YouTube
ใน YouTube ของลูก
อ๋อ
ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมากอืม
ค่ะ ทรมานมากค่ะ อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะโอเค
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สามนะมันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่สามเกาะสามซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวดแต่แต่ตอนนี้ยังมี
หายปวดจริงๆค่ะ
เออเป็นแสบๆแล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้าถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะเนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยนึง
อืมค่ะแค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
อืม ใช่ ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ
<laughs> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
เนี่ยอ่าลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมาอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะถึงจะถึงจะว่าเออ
อ๋อค่ะ
ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาให้คุณแม่ลองลุกแบบ ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็ <laughs> เออ
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ